ครับผม สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ไก่กา RO นะครับครับ ในวันแรกวันนี้นะครับ เราจะเริ่มด้วย การทำการสุ่มนะ สุ่มของสักหน่อยนะ ว่าจะเป็นอะไรนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ด้านซ้ายมือของพอนเทล่าครับ แล้วเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่า จะได้อะไร ซึ่งในตอนแรกอันเนี้ยเราจะทำการ สุ่มนะ แต่ว่าคงไม่ใช่ Sleep Sheep Egg นะครับ แต่ว่าจะเริ่มจากของพื้นฐานก่อน นะ นั่นก็คือหมวก Old Hat Box นั่นเองนะครับ Old Hat Box ครับจะอยู่ในส่วนของ Cash Shop นะครับ แล้วก็ จะอยู่ในตรงที่เป็น New เลยฮะ เขียนว่า Old Hat Box ฮะ Old Hat Box เนี่ยก็จะเป็น กล่องสีน้ำเงินลึกลับนะครับ คือไม่มีใครรู้ว่าจะได้หมวกอะไร ซึ่งมันคือกล่องสุ่มหมวกนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับ ครับผมจะทำการซื้อไว้ อยู่ที่ 10 กล่องนะครับ จำนวนเงินก็คือ 9,900 แคชนะครับ ผมกดซื้อแล้วนะ ซื้อมาแล้วนะเรียบร้อย 10 กล่อง ตอนนี้อยู่ที่ ด้านซ้ายของคอนเทล่านะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่า10 กล่องที่ว่าเนี่ยจะได้อะไรไปตั้งค่ากันเลย นะผมตั้งไว้ที่เอาเลขอะไรดี เลขโปรดแล้วกัน โอเคเลข6นะ10 กล่องเริ่มจากอันที่1ป้าบ headgear เป็นหมวกเหล็กนะครับแต่ยังไม่รู้ว่าอะไรนะยังไม่ได้เปิดต่ออันที่2 hat ครับ3ก็เป็น headgear อยู่4เป็น headgear 5 accessory เป็นแว่นตาครับ6เป็น headgear 7เป็น hat 8เป็น cap 9เป็น headgear และอันที่10เป็น accessory เป็นโบครับ คราวนี้จากนี้เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะว่า จะเป็นอะไรนะฮะในตรงนี้ เริ่มด้วยกดแล้วนะ ส่องจาก headgear ก่อนเลยอันแรกไล่กันลงมาครับ ปั้งออกมาเป็น Scorpio Celestial Diadem นะฮะรู ความสามารถนะฮะจากราศีเป็นราศีพิจิกครับ DEX บวก2บวก7ขึ้นไปเป็น DEX บวก1 Attack บวก5นะครับ ต่อไป hat คือมีอันไหนที่ดูเสียวๆมั่งไหมเนี่ย เฮ้ย ได้ Alice Doll น่ารัก Alice Doll ฮะ strength +1แล้วก็เพิ่ม 10% damage ต่อประเภทกึ่งมนุษย์ นะครับเป็นตุ๊กตา Alice ที่แปะบนหัวนั่นเองอ่ะชิ้นที่3 Headgear นะฮะ Aquarius Cloud เฮ้ยตัวนี้แหละที่อยากได้ โอ้ยผมบอกผมอยากได้เลยนะเนี่ยคือ strength +2 ฟรีบวก10นะฮะ เพิ่มพลังป้องกันต่อธาตุลม 5% อัปเกรดบวก7ได้ def 1แล้วก็ attack บวก15ฮะ ความสามารถที่น่าสนใจน่าจะอยู่ที่2ข้อบนมากกว่านะครับ ตอนนี้ผมอาจจะว่าไปผมอยู่กับกิลของผมนะฮะ Assiah นะฮะ อยู่ที่ Server Freya พี่น้องเราก็มีกันหลายคนเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าวันนี้เงียบๆเนาะ ล่าเริงกันหน่อยเธอ <laughs> ต่อไปฮะ Headgear เดี๋ยวจะเปิด headgear กันให้หมดก่อนเนาะ Taurus Diadem Dex +2 Magic Attack 2% นะฮะ delay การไล่เวทลดลง 2% แล้วก็มีโอกาสทำให้ติด stun ได้ ก็พอไหวพอไหว ต่อไปครับผมขอข้ามแว่นตานะไอ้พวกแว่นตากับโบเนี่ยผมจะเอาไว้รุ่นสุดท้ายเลย เพราะผมอยากรู้ว่าอื่นมีอะไร Cancer Diadem น่ารักมากฮะ INT +2ลดความเสียหายธาตุน้ำ 5% ตีบวกบวก7ได้ Magic Defense 1 Magic Attack 2% แล้วก็ เพิ่มผล skill Heal และ Recovery Item 3% นะ ขอให้แนะนำตัวหน่อยครับใครเอ่ย ลงนะครับครับผมจาก Guild- Assiah นะครับ อายุไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวไปกันต่อฮะ Cancer มาแล้วนะฮะ ต่อไปเปิดที่ hat กันบ้างครับ hat จะออกมาเป็น โอ้โหหมวกอโยธยา Knight King นะฮะ หมวกอโยธยา King strength +2กึ่งมนุษย์แล้วก็โจมตีแรงกึ่งมนุษย์เพิ่มขึ้น 5% นะครับ ข้อดีก็คือว่า มันไม่จำกัดเลเวล นะแล้วก็ป้องกัน 5ต่อไป เอ๊ะเดี๋ยวก่อนอันนี้ได้อะไรเนี่ย Lunatic Hat เฮ้ luck +5 Magic Defense +2แล้วก็ Perfect Dodge +5นะครับ เป็น headgear อ่าฮะ luck บวก luck +5แล้วก็ Perfect Dodge +5ด้วย ใช้ได้นะถือว่าเพิ่มอัตราคีแบบเบาๆไป มีโอกาสได้ Rainbow Carrot เมื่อโจมตีประเภทสัตว์นะฮะ ที่จับ ก็คือที่จับกระต่ายอีกทีนึงนั่นแหละ ต่อไปครับ3ชิ้นสุดท้ายแล้วนะเปิด headgear ปังออกมา Gemini Diadem ครับ Dex บวก2 delay จากการไล่เวทลง 2% เพิ่มพลังต่อต้านธาตุลม 5% อัปเกรดบวก7ได้ Dex 1 Magic Attack 30 นะครับ ต่อไปอะเหลือแค่แว่นกับโบแล้วจะเป็นอะไรเอาแว่นหรือโบก่อนดี แว่นใช่ไหม โอเคจัดแล้วนะ1 2ปั๊บ ได้ Pirate Dagger ได้มีดโจรสลัด Attack บวก5นะฮะเป็น headgear น่ารักจัดจัด อ่ะต่อไปอันสุดท้ายแล้ว เป็นโบ นะ เป็นอะไรดีๆอะสักทีเหอะ1 2ปั๊บ เทอริออสฟิน เพิ่มพลังป้องกันต่อธาตุไฟ 8% เอาละครับน้องเทนนะฮะ น้องเทนใจดีจังเลยนะครับ มา เดล อ่ะเอ้ยเดี๋ยวก่อนดิต้องให้ตังคืนไปด้วยไม่น่าเกลียดแย่เลยอ๋อเหรอโอเคครับอันนี้คือน้องเทนนะครับ ครับผู้สนับสนุน channel อ่ะล่ะ ใช่ครับคนแรกจริงๆสนับสนุน นะเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันละ3 2 ปาบ เอ๋ ล่ะคราวนี้เราก็มาดูชื่อไอเทมของเรากัน นะครับเริ่มขึ้นจาก สกอร์ปิโอนะฮะ แป๊บนึงนะสกอร์ปิโอ ไฟล์ปรับ ไอเทม ราคาที่มีคนตั้งขายนะ สกอร์ปิโอตัวนี้ แบบ ดาเดมนะ อยู่ที่ 200,000 อ่ะ 200,000 จัดไปหนึ่งละ 200,000แต่ถ้าเป็นคลาวนะได้ 1.4 ล้านถึง 1.5 ล้าน แล้วก็ถ้าเป็นบวก7 ดาเดมก็จะเป็น 1.5 ล้าน นะครับต่อไป Alice ครับ ป้าบ Alice นะอยู่ที่หมวกอยู่ที่ 500,000 เซนีนะครับ Alice Doll นะอยู่ที่ 500,000 เซนี อ่ะ 700,000 แล้วต่อไปครับ Aquarius Cloud Aquarius Cloud ป้าบ Aquarius Cloud อยู่ที่ 450,000 ครับผม ตอนนี้ก็ตีซะว่าเมื่อกี้ 700,000 ก็คือ 1,150,000 115 ต่อไปครับ Taurus Taurus Diadem ป้าบ Taurus Diadem อยู่ที่ 400,000 นะครับ ก็คือตอนนี้ได้ประมาณ 1,500,000 แล้วนะ 1,550,000 นะ เอาละครับ ชิ้นที่ 5 Pirate นะครับป้าบ Pirate Dagger ครับ โคตรแพงครับ อยู่ที่ 5 ล้านเซนี่ 5 ล้าน อันนี้คือของคุ้มทุน ก็ตีซะก็คือ 6.5 ล้านนะ แต่ว่าถ้าตัวเนี้ยมูลค่าชิ้นเดียว 5 ล้านก็เท่ากับ M ละ 80 สมมติผมตี M ละ 80 ก็คือ 400ถูกแล้วเนาะ 400 และ 1.5 ล้านก็เป็น 5.5 ล้านโดยประมาณตอนนี้ นะครับ ต่อไป 6.5 ล้าน 6.5 ล้าน ต่อไป Cancer Diadem ปั๊บ Cancer Diadem นะ ตอนนี้ราคาที่ขายต่ำสุดอยู่ที่ 300,000 นะครับ 299,999 ก็คือตีไว้ว่า 300,000 นั่นเอง Cancer Diadem อยู่ที่ 300,000 ก็ตอนนี้ก็น่าจะ 6,850,000 แล้วเนาะ แล้วก็ต่อมาครับอโยธยาคิง เป้าหมายต่อไป อโยธยา คิงแฮท อันนี้มูลค่านะครับ 500,000 ฮะ ตอนนี้ก็คือตีซะ ตอนนี้ก็คือ 7 ล้านละ 7M 7 ล้าน 3 7 ล้าน 3ก็พอรับได้นะ <laughs> อ่ะ อีกอันนึงครับ ไปที่ น้องตุ๋ยนะฮะ น้องตุ๋ยลูนาติกของเรา Lunatic Hat อันนี้ต้องพิมพ์ตรงตัวเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะเจอ อันอื่น ใช่ Lunatic Hat ครับราคาขั้นต่ำถือว่าน่ารักมาก 640,000 นะฮะ 640,000 650,000 690,000 Lunatic Hat ตีซะปัดไปเป็น 650,000 เนาะก็น่าจะ 8M ได้แล้วปะ8M ต่อไป Gemini Diadem ชิ้นนี้นะครับ Gemini Diadem Dex บวก2นะฮะแล้วก็เหมาะสำหรับสาย mage มากๆลองดูกันว่าจะเป็นอะไร ป้าบ Gemini Diadem ครับราคาน่ารักฮะอยู่ที่ 750,000 เซนี่ 750,000 เซนี่ตอนนี้ ยอดรวมที่ 8,700,000 นะฮะ อ่ะต่อไปอันสุดท้ายแล้ว เทนอสฟินนะฮะ เพเทลิออส เทลิออสฟิน นะฮะเดี๋ยวก่อนนะ เทลิออส O S เทลิออสครับป๊าบ เทลิออสฟินครับ ราคาอยู่ที่ต่ำสุดในตอนนี้ที่ตั้งนะครับคือ 800,000 เซนีแต่สูงสุดที่ตั้งในตลาดคือ2 ล้าน อ่ะ เราตีต่ำสุดกันที่ 800,000 นะฮะ สรุปยอดรวมครับ ประมาณ9เมื่อกี้มัน8 8 ไปปลายแล้ว875แล้ว โดยประมาณแล้วก็บวกอีก800,000 9ครึ่งฮะตีซะประมาณ 960,000 นะครับ ไอ้ที่เติมไป1,000แต่ได้มา 960,000 นี่ก็9,600,000 เนาะ9,600,000 1,000ตีซะถ้าเป็น M เนี่ย ก็ได้สักประมาณ10กว่า M ใช่ไหม ได้ประมาณ 10M 800ก็วายป่วงไปนิดหน่อยฮะจาก13ก็เหลือประมาณ ขาดทุนไป200นะ <laughs> เสียค่าบุฟเฟ่ไปนะครับก็โดยรวมสรุปนี้ก็คือประมาณ9ครึ่งนะฮะ 9.5M แต่ว่าผมก็รู้แล้วว่ามันมีของที่ผมได้ใช้และ2อันที่ถือว่าผมค่อนข้าง happy นะ ค่อนข้าง happy แต่ว่าไอ้ที่เหลือเนี่ยก็คือเป็น ของพยุงชะตากรรมกันไปแล้วกันนะฮะครับ ก็สำหรับในวันนี้นะฮะขอบคุณ คุณลงแล้วก็คุณเทนนะครับ ที่มาเป็นสปอนเซอร์และเป็นกำลังใจให้กับทางผมนะฮะไก่กา RO ที่เริ่มมาด้วยการเปิดเทปแรกด้วยการเจ็บตัวกันเลยทีเดียว นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวยังไงติดตาม episode ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะอัพเป็นระยะนะสำหรับ ยังไงก็ฝากขอให้ฝากช่องไก่กา RO ไว้ด้วยนะครับรายการไก่กา RO ของเราฮะเดี๋ยวมีคลิปอะไรต่างๆ ลงดันหรือ stream ก็จะมาเรื่อยๆนะ ครับยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ